โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปหน่อยนะครับ กดกระดิ่งด้วยก็ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางช่อง ขอบคุณครับสำหรับในเกม ROV ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรใหม่เข้ามานะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ที่เป็น skin ใหม่ของยอนเนาะ อันนี้ก็ทำเป็นคลิปไว้ในช่องแล้ว ใครสนใจก็ไปดูได้ มีทั้งสุ่มกล่องแล้วก็รีวิวตัวละครนะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้เลยนะ โอเคงั้นเดี๋ยวไปที่ ถัดไปกันเลยแล้วกัน โอเค ในนะ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมในเกม ROV ก็เป็นกล่อง 100% skin 4 ระดับเนาะ ลุ้นรับกล่อง skin 100% 4 ระดับก็คือ Estimate Ultimate Epic แล้วก็ Heroic เนาะ หรือ skin ระดับ Epic หรือ Heroic อื่นๆ หากมีครบแล้วจะได้รับเป็นคัมภีร์ขั้นสูงแทนเพียง 199 คูปอง ระยะเวลากิจกรรมก็คือ 15 กันยาจนถึง 21 กันยานี้นะ ใครสนใจก็มาดูกันได้กิจกรรมนี้ เดี๋ยวนี้เราจะรีวิวให้ดูแล้วกัน แล้วก็ดูให้ว่าแต่ละกล่องมีตัวละครอะไรบ้างเนาะ งั้นตามมาเลย โอเค งั้นเดี๋ยวคลิกต่อไปแล้วละกันนะ โอเค อันนี้ก็เป็นคลิปอยู่ในช่องนะ อันนี้ก็เป็นทั้ง เล่นกิจกรรมแล้วก็ รีวิวตัว skin ของอาเซงกาให้ทุกคนดูนะครับ ใครสนใจก็ไปดูได้ครับ อยู่ในช่องเหมือนกัน กิจกรรมนี้ก็อยู่ในช่องเหมือนกันครับ วงแหวนรวมพลังฮีโร่ ก็ได้ skin ค่อนข้างง่ายนะ แล้วก็มาพร้อมกับโปรโมชั่น อันนี้ก็อยู่ในช่องของการใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับ โอเค อันนี้ก็อยู่ในช่องกันนะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ อันนี้เดี๋ยวถ้าครบ 7 วันก็จะได้รับ skin ใครสนใจก็แค่เติมกันนิดๆหน่อยๆก็ได้ละ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไปต่อไปกันเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเข้าไปที่ร้านค้ากันนะ แล้วก็ไปดูว่ามีกิจกรรมนี้เป็นยังไงบ้าง ก็เข้ามาร้านค้าแล้ว นี่นะ มันก็จะมีตรงนี้อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ ก็คือกดได้เหมือนกันเนาะ มี 3 ตำแหน่ง ใครสนใจตำแหน่งไหนก็กดได้เหมือนกันเลย โอเค เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดข้างในกัน ชุดสุดคุ้มนะครับ เปิดเพื่อลุ้นรับกล่อง skin 100% 1 กล่อง กล่อง 100% skin Estimate กล่อง 100% skin Ultimate แล้วก็กล่อง 100% skin Epic แล้วสุดท้ายก็เป็นกล่อง 100% skin Heroic เนาะ โดยอัตราการออกเนาะ skin ของ Estimate กับ Ultimate จะอยู่ที่ 0.20% skin Epic อยู่ที่ 60% แล้วก็ Heroic อยู่ที่ 39.8% เนาะ ก็จะเห็นได้ว่า มันจะอยู่ที่ว่าน่าจะได้ Epic เนาะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงเลย ส่วน Heroic นี้รองลงมานะ แต่ว่าที่แบบยากที่สุดก็คือ Estimate กับ Ultimate เนาะ ซึ่ง ซึ่ง Ultimate กับ Estimate คือมัน skin มันสวยมากเลยนะ ใครสนใจก็ไปดูได้ เดี๋ยวดูแต่ละกล่องกันเลยเนาะ อันนี้กล่อง 100% ของ skin Estimate เนาะ เปิดเพื่อลุ้นรับ skin ถาวร1 skin ที่คุณยังไม่มีอ่ะแสดงว่าอาจจะยังไม่ได้ซ้ำเนาะ ก็น่าสนใจอยู่นะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีตัวละครอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าหากครบแล้วจะได้รับเป็นคัมภีร์ขั้นสูง ก็คือถ้าใครมีครบแล้วจะได้แบบคัมภีร์ชั้นสูงแทน โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าใน skin Estimate มีตัวอะไรกันบ้าง
Let's cap it all off with a bang.
The fire of my rage cannot be quenched.
八百万の神よ、我に導きよ。
Every atom of me is another universe.
Hear my prayer.
お初にお目にかかる。よろしく頼む。
After your trial has ended, you can rest.
Here is so much more entertaining.
ก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับ skin Ultimate ก็มีไวโอเลตวูคอง อารัม จูเลน ลิเลียนา ไอริมูระ แล้วก็ลิเลียนาเนาะ8 skin สำหรับ skin Estimate นะ แล้วต่อไปไปดูของ Ultimate กัน ต่อไปของ skin Ultimate เนาะ ก็เป็นกล่องคล้ายๆกันเลยก็คือเปิดเพื่อรับ skin ถาวร1 skin ที่คุณยังไม่มี แสดงว่าอาจจะมีโอกาสที่ได้ไม่ซ้ำเนาะ หากได้รับก็มี skin อันนี้แล้วก็หากครบแล้วจะได้รับเป็นคัมภีร์ขั้นสูงแทน เดี๋ยวพาไปดูต่อว่า skin Ultimate มีตัวอะไรกันบ้างป่ะ
The world must be purified.
Me wisdom to see the truth.
Yes! Come join our party! Mwah.
A god.
お初にお目にかかる。よろしく頼む。
役者になったみたいで楽しいわ。
อันนี้ก็เป็น skin ระดับ ultimate เนาะก็มีคิวเลน มอลล็อก ลอเรียล ไวโอเลต วูคอง ไอริ แล้วก็คาเฟนี่ ก็เป็น skin ระดับ ultimate ทั้ง estimate และ ultimate ก็มีโอกาสออกค่อนข้างน้อยเลยอยู่ที่ 0.20% เนาะ ใครสนใจก็ลองมาดูกันได้ ต่อไปจะมาดูที่ skin ระดับ epic กันเนาะ ลุ้นรับ1 skin ที่ไม่มีก็เยอะอยู่นะ แล้วก็หากมีครบแล้วจะรับเป็นคัมภีร์แทน เดี๋ยวมาดูกันนะมีตัวละครอะไรกันบ้าง
Face the seven incarnations.
Lady of Vengeance.
Maganga at your service.
Catch me if you can!
Aha! Welcome to the Shark Tank!
I'm Krixi. I speak for the trees. Kill everyone.
All is lost, scattered to the wind.
Vengeance will be mine.
Ready for some real fun? Can you handle this?
You ready for this?
I am the Sun God.
Hush! This is our little secret.
Fear that which kills in the dark.
Hell hath no fury like a demon scorned. I run on hammer time.
โอเคครับ อันนี้ก็เป็น skin ระดับ epic ทั้งหมดเนาะ มีเยอะเลยอะ่ะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ แต่อาจจะได้อันนี้กันเยอะมากกว่าเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ epic มันค่อนข้างสูงเนาะ มีตั้งแต่เพน่า จินน่า มิน่า มากังกา ฟินิกซ์ สลิม คริกซี่ บัตเตอร์ฟลาย มูลา นาทายา วีล่า ไวโอเลต ยอน อลิส แล้วก็ไอริ แล้วก็มีนาทายา แล้วก็ทาร่าเนาะ ก็ค่อนข้างเยอะเลย แล้วต่อไปเป็น heroic เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก็คือเปิดเพื่อรับ skin ถาวร1 skin ที่คุณยังไม่มี แล้วก็มี skin เยอะแยะเลย หากครบแล้วจะได้รับ skin heroic อื่นแทน แสดงว่ามี skin heroic อื่นๆอีก แต่อันนี้อาจจะเป็นแค่ตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูว่ามี skin ไหนของ heroic กันบ้าง
I uphold the Pandharma.
Close encounters of the bug kind.
The universe unfolds around me.
I just had another amazing idea!
Call me Captain, not Admiral.
<laughs> Don't you just love it when things fall apart?
Do you feel the icy grip of death?
How may I help you?
Hey, listen!
I can bench press 40 gold bars.
The sun shall vanquish darkness.
Speak my true name. I dare you.
Agent on assignment.
โอเคครับ เมื่อกี้ก็เป็นของใน heroic ทั้งหมดเนาะ ก็มีตั้งแต่ซูก้า คริกแนก เทลอานาร์เพน แอตตา อาเลสเตอร์ คีล่า มอร์ทรอส คริกซี่ คริกซิส ไกรไม่ใช่ กิลเดอร์ ยอน แล้วก็บัตเตอร์ไฟเนาะ ก็เยอะพอสมควรเลย ใครสนใจก็ลองมาเล่นกันได้นะ แต่ก็ผมคิดว่าผมน่าจะเอามามากครบ มามากพอสมควรละ ถ้าขาดตัวไหนไปก็ฝากเม้นบอกข้างล่างด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเค เดี๋ยวไปขอไปเติมคูปองแล้วก็เดี๋ยวมาสุ่มกันนะครับ ว่าจะได้ skin ตัวไหนไปนะ โอเค ก็ไปเติมคูปองมาแล้วนะ เดี๋ยวไปสุ่มกันเลยในร้านค้าเนาะ ก็จะเป็นว่าจะได้ skin ตัวไหนกัน ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ไม่ estimate ก็ ultimate เนาะ ถ้าได้อารัมจะดีมาก <laughs> ไม่รู้มันจะกลับมาขายเมื่อไหร่ น่าจะอีกนานเลยสำหรับ skin ของอารัมอันเนี้ย โอเค ก็กดซื้อมาแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร อย่าได้ heroic เลยเนาะ <laughs> ได้ epic ก็ยังดี โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไร ลุ้นอะ <laughs> heroic <laughs> โอ้ย ดูสิได้ตัวละ โอ้ย พี่แหนกอ๋อ ยังไม่มีตัวละครเลยด้วยซ้ำ <laughs> โอเคครับ โอเค เกลือ เค็มน่าดูเลย โอเคครับ ก็ ได้มาแล้ว ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ก็เกลือพอสมควรเนาะ โอ้ย เสียดาย รู้สึกไม่คุ้มเลยแฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ มีอะไรพูดคุยคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามตอบทุกคนเลย ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน กดกระดิ่งไว้ด้วยกันนะครับ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนกันนะครับ